สายหน้าดินไม่ควรพลาดนะครับ คัน tycoon สินค้าเข้ามาแล้ว รอบนี้มีเข้ามาทั้ง bait และ spinning นะครับ มีเข้ามาทั้ง bait และ spinning จะมีเข้ามา สาม ระยะ แปด ฟุต เก้า ฟุต และ สิบ ฟุตนะครับ จะมีเข้ามาทั้งคัน bait แล้วก็คัน spinning จุดเด่นๆนะครับของคัน tycoon ก็จะเป็นด้ามก๊อกเคลือบนะ ด้ามก๊อกเคลือบมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว แต่งแหวนมาให้เรียบร้อย ตูดคันจะใส่ยางกันลื่นนะครับ เนื้อ blank ตัวนี้จะเป็นเนื้อ blank ไอ เอ็ม แปด นะ เนื้อ blank ไอ เอ็ม แปด ตรงโคนคันจะแต่งเป็นลายผ้าตาใหญ่นะครับ ลายผ้าตาใหญ่ เวทเหยื่อก็จะเป็นแปดขีดอ่าแปดสิบขีด หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ตัวคันจะมีสองสีนะครับ ก็จะมีเป็นตัวนี้จะเป็นสีเขียว ออกสีเขียวๆนะ แล้วอีกตัวหนึ่งจะออกสีเทาๆนะครับ จะมีสองสีนะ เวท สิบห้าขีดยี่สิบห้า แอล บี นะครับสำหรับสายหน้าดิน สายงัดสายโหด ไม่ควรพลาดนะครับตัวนี้ ราคากลางๆ ไม่แรง จับต้องได้นะครับ ที่สำคัญด้ามคันเคลือบมาให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องยุ่งยากไปเคลือบอีกนะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็สามารถทักทายพูดคุยกันได้นะครับ สินค้ามีพร้อมจัดส่งครับ